สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆทุกท่านกันเหมือนเช่นเคยเลยนะครับผมวันนี้นะครับเรากลับมาพบกันอีกแล้วนะครับผมพบกันในทางช่องวัตถุมงคลสี่ทิศนะครับและวันนี้นะครับผมเราอยู่กันใน อี พี ที่ สองร้อยสี่สิบเอ็ด กันแล้วนะครับผมหรือว่า สองสี่หนึ่ง นั่นเองนะครับก็ถ้าหากพี่ๆท่านใดนะครับผมเพิ่งเคยผ่านเข้ามารับชมกันเป็นครั้งแรกนะครับผมก่อนอื่นเลยนะครับผมผมฝากกดไลค์นะครับผมกดติดตามนะครับผมและที่สำคัญนะครับอย่าลืมกดปุ่มกระดิ่งข้างๆปุ่มติดตามไว้กันด้วยนะครับผมเพื่อที่ว่าเวลาผมได้ลงคลิปวิดีโอใหม่ๆนะครับผมจะแจ้งเตือนไปยังพี่ๆทุกท่านนะครับผมเป็นคนแรกๆเลยนะครับแล้วก็นะครับผมสำหรับพี่ๆท่านใดนะครับผมที่ดูแล้วชอบใจดูแล้วถูกใจนะครับผมอยากที่จะเช่าบูชาพระเครื่องรายการไหนนะครับสามารถติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้เลยนะครับผมได้ที่ ไลน์ แอดตัวด้านบนนี้นะครับ แอท หนึ่งเจ็ดสี่ โอ ไอ พี ที คิว นะครับเบอร์โทรศัพท์ของผมนะครับผมจะมีเบอร์เดียวเท่านั้นเลยนะครับ ศูนย์ เก้า ศูนย์ สาม สอง ห้า หนึ่ง ศูนย์ เก้า หก นะครับผมสามารถใช้โทรติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้ตลอดเลยนะครับผมไม่ต้องเกรงใจนะครับพี่ๆและสำหรับกติกานะครับผมก็เหมือนเดิมในทุกๆ อี พี เลยนะครับผมขั้นตอนแรกที่สุดเลยนะครับพี่ๆต้องดูให้ชอบและถูกใจกันก่อนนะครับผมจดหมายเลขที่พี่ๆสนใจไว้เลยนะครับผมองค์พระแต่ละองค์นะครับผมจะมีหมายเลขที่แตกต่างกันไปนะครับจะเรียงไปตั้งแต่หมายเลขที่หนึ่งนะครับผมไปจนถึงหมายเลขที่ยี่สิบห้านะครับผมพี่ๆก็สามารถจดไว้ในมือถือหรือว่าจดไว้ในกระดาษก็ได้นะครับผมว่าสนใจรายการไหนบ้างนะครับและขั้นตอนถัดมานะครับผมพี่ๆก็สามารถดูตรงชื่อคลิปวิดีโอนะครับผมจะมี อี พี เขียนบอกอยู่นะครับพี่ๆเพียงเท่านี้นะครับผมก็สามารถโทรมาบอกผมได้เลยนะครับผมได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า ศูนย์ สาม สอง ห้า หนึ่ง ศูนย์ เก้า หก นะครับหรือว่าจะพิมพ์มาบอกผมใน ไลน์ ก็ได้นะครับผมเพียงพิมพ์ว่านะครับผมสนใจรายการที่เท่าไหร่นะครับผมหมายเลขไหนนะครับใน อี พี ที่เท่าไหร่นะครับเพียงเท่านี้นะครับผมก็จะขอทราบชื่อที่อยู่แล้วก็เบอร์โทรนะครับจัดส่งให้ภายในวันนั้นเลยนะครับผมทางของทางช่องของผมนะครับผมจัดส่งให้ฟรีนะครับผมมีบริการเก็บเงินปลายทางเลยนะครับดูให้ชอบดูให้ถูกใจกันได้เลยนะครับผมและเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับผมเรามาเริ่มกันที่รายการที่หนึ่งกันเลยนะครับสำหรับรายการที่หนึ่งนี้นะครับผมจะเป็นพระกรุฮอดนะครับผมนี่นะครับพระกรุฮอดพร้อมเลี่ยมแบบนี้เลยนะครับพี่ๆสำหรับหมายเลขที่หนึ่งนี้นะครับผมนี่นะครับผมเดี๋ยวสักครู่นะครับพอดีว่าต้องปรับแสงไฟนิดนึงนะครับผมนี่นะครับสำหรับรายการที่หนึ่งนี้นะครับผมขออนุญาตนะครับผมแบ่งปันให้ พี่ พี เอฟ ซี นะครับผมทางช่อง YouTube นะครับผมในราคาหกร้อยบาทเท่านั้นนะครับผมสำหรับพระกรุฮอดนะครับผมแบ่งปันให้ในราคาหกร้อยบาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับสวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับผมดูให้ชอบดูให้ถูกใจกันได้เลยนะครับ สนใจอย่างไรสอบถามกันเข้ามาได้นะครับพี่ๆนี่นะครับผมทักมาพูดคุยทักมาสอบถามหรือว่าทักมาขอดูรูปภาพเพิ่มเติมกันได้นะครับผมได้ที่ ไลน์ แอด หนึ่งเจ็ดสี่ โอ ไอ พี ที คิว เลยนะครับ อันนี้เป็นหมายเลขที่หนึ่งนะครับผมแบ่งปันนะครับผมให้ในราคาแบ่งปัน หกร้อยบาทเท่านั้นนะครับรายการถัดมาเป็นรายการที่สองแล้วนะครับผมสำหรับรายการที่สองจะเป็นเหรียญกลมนะครับผมหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพีนะครับผมหมายเลขที่สองนี้นะครับ สำหรับองค์นี้นะครับผมขออนุญาตนะครับผมแบ่งปันให้พี่ๆนะครับผมในราคาเจ็ดร้อยบาทเท่านั้นเลยนะครับผมนี่นะครับ แบ่งปันให้ราคาเจ็ดร้อยบาทเท่านั้นนะครับ สำหรับเหรียญกลมหลวงปู่โต๊ะปีสองห้าหนึ่งสองนะครับพี่ๆนี่นะครับผม สวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับผมผิวเดิมๆเลยนะครับผมสำหรับเหรียญพระครูวิริยกิตินะครับผมหรือว่าเหรียญหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพีปีหนึ่งสองนะครับ พร้อมเลี่ยมพร้อมขึ้นคอห้อยบูชาเลยนะครับพี่ๆสำหรับรายการที่สองนี้แบ่งปันให้ในราคาเจ็ดร้อยบาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับ ดูให้ชอบดูให้ถูกใจกันได้เลยนะครับผม สำหรับรายการถัดมาจะเป็นรายการที่สามแล้วนะครับผมในรายการที่สามจะเป็นพระขุนแผนบ้านกลางนะครับผมเนี่ยนะครับ พระขุนแผนบ้านกลางหมายเลขที่สามนี้นะครับผมเนี่ยครับผม สำหรับรายการนี้ขออนุญาตนะครับผมแบ่งปันให้ในราคาหกร้อยบาทเท่านั้นนะครับผมแบ่งปันนะครับให้ในราคาแบ่งปันหกร้อยบาทจะส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับผมสำหรับพระขุนแผนบ้านกลางนะครับผมเนี่ยนะครับ ผิวเดิมๆแบบนี้เลยนะครับผม ดูให้ชอบดูให้ถูกใจกันได้เลยนะครับผมสวยสดงดงามแบบนี้เลยนะครับพี่ๆ ท่านใดสนใจสามารถโทรติดต่อสอบถามเข้ามากันได้เลยนะครับผม ดูให้ชอบดูให้ถูกใจกันได้เลยนะครับจะส่งให้ฟรีนะครับผมมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับอันนี้จะเป็นเลี่ยมปิดด้านหลังไว้นะครับผมแบ่งปันให้ในราคาหกร้อยบาทเท่านั้นนะครับสำหรับรายการถัดมานะครับผมจะเป็นรายการที่สี่แล้วนะครับผมในรายการที่สี่นี้จะเป็นพระเนื้อผงนะครับผมหลวงปู่ศิลานะครับผมนี่ครับ หลวงปู่มหาศิลาสิริจันโทนะครับผมอยู่ในเลี่ยมแบบนี้เลยนะครับ สำหรับรายการที่สี่นี้นะครับผมหลวงปู่ศิลาเนื้อผงนะครับผมขออนุญาตนะครับผมแบ่งปันให้ในราคานะครับผมแบ่งปันให้ในราคา หกร้อยบาทเท่านั้นนะครับผมแบ่งปันให้ในราคาหกร้อยบาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับ ผิวเดิมๆแบบนี้เลยนะครับพี่ๆดูให้ชอบดูให้ถูกใจกันได้เลยนะครับ อันนี้จะเป็นรายการที่สี่ใน อี พี นี้แล้วนะครับผม สวยๆเดิมๆเลยนะครับผมเลยนะครับ ราคาแบ่งปันเลยนะครับผมหกร้อยบาทเท่านั้นนะครับ สำหรับรายการถัดมานะครับผมจะเป็นรายการที่ห้าแล้วนะครับผมในรายการที่ห้านี้นะครับผมจะเป็น มหามนนะครับผมเหรียญมหามนนะครับผมหมื่นศิลานะครับผมหลวงปู่ศิลาสิริจันโทนะครับผมเนี่ยนะครับ ปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับผมอยู่ในกล่องเดิมๆแบบนี้นะครับหรือว่าจะนิยมกันเรียกว่าเหรียญบาทน้ำมนต์นั่นเองนะครับผมเนี่ยนะครับ ขออนุญาตนำออกมาให้พี่ๆได้รับชมกันนะครับ เหรียญบาทน้ำมนต์ในรายการที่ห้านี้นะครับผมขออนุญาตนะครับผมแบ่งปันให้พี่ๆ เอฟ ซี นะครับผมในราคาแบ่งปันเลยนะครับผมนี่นะครับ แปดร้อยบาทเท่านั้นนะครับผมต่อโค้ดคมๆแบบนี้เลยนะครับพี่ๆเจ็ดสามห้านะครับผม เหรียญบาทน้ำมนต์นะครับหลวงปู่ศิลาสิริจันโทนะครับผมแบ่งปันให้ในราคาแปดร้อยบาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับ ดูให้ชอบดูให้ถูกใจกันได้เลยนะครับผมผิวเดิมๆเลยนะครับพี่ๆสำหรับเหรียญบาทน้ำมนต์หลวงปู่ศิลารายการนี้นะครับที่ระลึกนะครับผมอายุวัฒนมงคลนะครับผมเจ็ดสิบเก้าพรรษานะครับผมเจ็ดสิบเก้าปีนะครับ วัดพระธาตุหมื่นหินนะครับผมนี่นะครับ สวยๆเดิมๆเลยนะครับพี่ๆสำหรับรายการที่ห้านี้นะครับ แบ่งปันให้ในราคาแปดร้อยบาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับผม ถ้าใครสนใจก็ให้รีบโทรรีบติดต่อสอบถามเข้ามากันได้เลยนะครับรูปภาพเพิ่มเติมมีให้รับชมทุกรายการเลยนะครับผม สำหรับรายการถัดมานะครับผมจะเป็นรายการที่หกแล้วนะครับผมในรายการที่หกนี้นะครับผมจะเป็นพระปิดตานะครับผมหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพีนะครับผม เป็นพิมพ์จัมโบ้สองนะครับผมพร้อมกล่องเดิมๆแบบนี้เลยนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตนะครับผมนำองค์พระออกมาให้พี่ๆได้รับชมกันนะครับ สำหรับหมายเลขที่หกนี้นะครับผมขออนุญาตนะครับผมแบ่งปันให้ พี พี เอฟ ซี นะครับผมทางช่อง YouTube นะครับผมในราคาห้าร้อยบาทเท่านั้นนะครับผมสำหรับพระปิดตานะครับผมหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพีพิมพ์จัมโบ้สองนะครับพี่ๆพร้อมกับกล่องเดิมๆเลยนะครับผมดูให้ชอบดูให้ถูกใจกันได้เลยนะครับ สวยสดงดงามแบบนี้เลยนะครับผมเห็นไหมครับ อันนี้จะเป็นพิมพ์จัมโบ้สองนะครับผมด้านหลังจะเป็นหลังยันสุกิติมานะครับผมหรือว่าหลังยันดวงใหญ่นั่นเองนะครับพี่ๆสวยสดงดงามครับ แบ่งปันให้ในราคาห้าร้อยบาทเท่านั้นเลยนะครับ นิ้วมือคมชัดนิ้วเท้าคมชัดนะครับ ถ้าสังเกตดีๆจะมีเส้นเกศาของหลวงพ่ออยู่ในผิวขององค์พระด้วยนะครับผม องค์นี้นี่สวยมากๆนะครับผมแบ่งปันให้ในราคาห้าร้อยบาทเท่านั้นเลยนะครับ ขออนุญาตเก็บสักครู่นะครับพี่ๆสำหรับรายการถัดมานะครับผมจะเป็นรายการที่เจ็ดแล้วนะครับผมในรายการที่เจ็ดนี้จะเป็นเหรียญหลวงพ่อรวยนะครับผมเป็นเหรียญไตรมาสห้าเก้าหลวงพ่อรวยนะครับผมนี่ครับ ไตรมาสห้าเก้ารวยรวยรวยนะครับ หมายเลขที่เจ็ดนี้นะครับผมขออนุญาตนะครับผมแบ่งปัน ให้พี่ๆนะครับผมในราคาห้าร้อยบาทเท่านั้นนะครับผมแบ่งปันให้ในราคาห้าร้อยบาทเท่านั้นนะครับ นี่นะครับผมพระมงคลสิทธัตถาจารย์นะครับผมหรือว่าหลวงพ่อรวยปราสาทิโกนะครับ วัดตะโกนั่นเองนะครับผมนะครับผมสวยๆเลยนะครับพี่ๆดังหลวงพ่อโด่งๆเลยนะครับ อันนี้เป็นรายการที่เจ็ดแล้วนะครับผมต่อโค้ดนะครับผมชัดๆเดิมๆแบบนี้นะครับผมหนึ่งสามศูนย์นะครับไตรมาสห้าเก้ารวยรวยรวยนะครับผม สวยสดงดงามครับแบ่งปันให้ในราคาห้าร้อยบาทเท่านั้นเลยนะครับผมสำหรับหมายเลขที่เจ็ดรายการนี้นะครับ สำหรับรายการถัดมานะครับผมจะเป็นรายการที่แปดแล้วนะครับผมในรายการที่แปดนี่จะเป็นเหรียญเศรษฐีหลวงปู่ดูนะครับ นี่นะครับผมเหรียญเศรษฐีหลวงปู่ดูนะครับผมปีสามหนึ่งนะครับผมเหรียญเดิมๆแบบนี้นะครับรายการนี้แบ่งปันให้ในราคาห้าร้อยบาทเท่านั้นเลยนะครับผมนี่ครับเหรียญพระพรหมปัญโยนะครับผมหลวงปู่ดูวัดสระแกนะครับผมศรีอยุธยานะครับ ปีสองห้าสามหนึ่งนะครับพี่ๆนี่นะครับผม สวยๆเดิมๆแบบนี้นะครับผมแบ่งปันนะครับให้ในราคาแบ่งปันเลยนะครับผม นี่นะครับผมสวยสดงดงามครับแบ่งปันให้ในราคาแบ่งปันเลยนะครับห้าร้อยบาทเท่านั้นเลยนะครับพี่ๆ ดูให้ชอบดูให้ถูกใจกันได้เลยนะครับผม สนใจอย่างไรสอบถามเข้ามากันได้นะครับผมไม่ต้องเกรงใจนะครับ รายการถัดมาจะเป็นรายการที่เก้าแล้วนะครับผมสำหรับรายการที่เก้านี้จะเป็นเหรียญนะครับผมหลวงพ่อรวยนะครับ หลวงพ่ออ๋อหลวงพ่อกวยนะครับผมชุตินาทาโรนะครับผมนี่นะครับวัดโคสิตารามนะครับเป็นเหรียญนะครับผมที่ระลึกในงานผูกพันธสีมานะครับผมหลังยันนะครับปีสองห้าสองหนึ่งนะครับผม เหรียญนี้แบ่งปันให้ในราคาห้าร้อยบาทเท่านั้นนะครับผมแบ่งปันนะครับให้ในราคาแบ่งปันห้าร้อยบาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับ สวยสดงดงามแบบนี้นะครับผมลองดูให้ชอบลองดูให้ถูกใจกันก่อนได้นะครับ ที่ระลึกนะครับผมในงานผูกพันธสีมานะครับผมปีพศสองห้าสองหนึ่งนะครับ แบ่งปันนะครับผมให้ในราคาห้าร้อยบาทเท่านั้นเลยนะครับพี่ๆ เหรียญสวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับผมพร้อมเลี่ยมพร้อมขึ้นคอห้อยบูชาเลยนะครับ สำหรับรายการถัดมานะครับผมจะเป็นรายการที่สิบแล้วนะครับผมในรายการที่สิบนี้นะครับผมจะเป็นเหรียญพระอาจารย์ฟั่นอาจารโรนะครับผมนี่นะครับ เหรียญพระอาจารย์ฟั่นอาจารโรเป็นรุ่นแรกนะครับผมปีสองห้าศูนย์เจ็ดนะครับศิษย์ทอสร้างถวายนะครับ สำหรับเหรียญนี้นะครับผมขออนุญาตนะครับผมแบ่งปันให้ในราคาเจ็ดร้อยบาทเท่านั้นนะครับ แบ่งปันให้ในราคาเจ็ดร้อยบาทจะส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับผม สำหรับเหรียญพระอาจารย์ฟั่นอาจารโรนะครับ นี่นะครับผมสวยๆเดิมๆเลยนะครับพี่ๆเหรียญคมๆเลยนะครับ เส้นสายฝนชัดเจนนะครับพี่ๆนี่นะครับ นี่นะครับผมรุ่นแรกศิษย์ทอสร้างถวายนะครับผมปีพศสองพันห้าร้อยเจ็ดนะครับ วัดป่าถ้ำขามนะครับผมจังหวัดสกลนครนะครับ แบ่งปันนะครับผมให้ในราคาแบ่งปันเจ็ดร้อยบาทเท่านั้นเลยนะครับผมพร้อมเลี่ยมพร้อมขึ้นคอห้อยบูชาเลยนะครับรายการถัดมาจะเป็นรายการที่สิบเอ็ดแล้วนะครับผมสำหรับรายการที่สิบเอ็ดนี้จะเป็น รูปหล่อนะครับผมหลวงพ่อโสธรนะครับผมนะครับ เป็นรูปหล่อหลวงพ่อโสธรนะครับผมหรือว่าเรียกว่ากริ่งหลวงพ่อโสธรก็ไม่ไม่แน่ใจนะครับผมนะครับฟังเสียงนะครับผมจะมีกริ่งอยู่ด้านในขององค์พระนะครับ สำหรับรายการที่สิบเอ็ดนี้นะครับผมขออนุญาตนะครับผมแบ่งปันให้ในราคาห้าร้อยบาทเท่านั้นเลยนะครับผมแบ่งปันนะครับให้ในราคาแบ่งปันห้าร้อยบาทจะส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับ สำหรับกริ่งหลวงพ่อโสธรนะครับผมเห็นไหมครับ สวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับพี่ๆเนี่ยครับ รายการที่สิบเอ็ดนะครับผมราคาแบ่งปันนะครับห้าร้อยบาทเท่านั้นนะครับโสธรปีพศสองห้าสี่สามนะครับพี่ๆผิวเดิมๆแบบนี้เลยนะครับผมดูให้ชอบดูให้ถูกใจกันได้เลยนะครับ แบ่งปันให้ในราคาห้าร้อยบาทเท่านั้นเลยนะครับผม รายการถัดมานะครับผมจะเป็นรายการที่สิบสองแล้วนะครับผมสำหรับรายการที่สิบสองนี้นะครับผมจะเป็นเหรียญหลวงพ่อทวดนะครับ นี่นะครับผมสวยๆเดิมๆแบบนี้นะครับ สวยๆเดิมๆเลยนะครับผมนี่นะครับด้านหลังจะเป็นหลังไอ้ไข่นะครับผมนี่นะครับ ถ้าหากมีเสียงรบกวนอย่างไรต้องขออภัยด้วยนะครับผมด้านหน้าจะเป็นหลวงพ่อหลวงพ่อทวดนะครับผมนี่นะครับ อันนี้จะเป็นรายการที่สิบสองแล้วนะครับผมสวยสดงดงามแบบนี้เลยนะครับผมขออนุญาตสักครู่นะครับพี่ๆเมื่อกี้ภาพอาจจะตัดไปนิดนึงนะครับผมต้องขออภัยด้วยนะครับอันนี้จะเป็นหลวงพ่อทวดนะครับผม น่าจะเป็นรุ่นฤทธิ์ไอ้ไข่นะครับผมนี่นะครับ วัดเสมาเมืองนะครับผมจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับผมเป็นรุ่นแรกนะครับผมปีพศสองห้าสองหกนะครับสวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับผมสำหรับรายการนี้นะครับผมในรายการที่สิบสองนี้นะครับแบ่งปันให้ในราคาหกร้อยบาทเท่านั้นเลยนะครับพี่ๆแบ่งปันให้ในราคาแบ่งปันหกร้อยบาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับรายการถัดมานะครับผมจะเป็นรายการที่สิบสามแล้วนะครับผมสำหรับรายการที่สิบสามนี้จะเป็นพระปิดตาหลวงปู่โต๊ะนะครับผมพิมพ์จัมโบ้หนึ่งนะครับ เป็นเนื้อผงเกสรนะครับผมนี่นะครับ สวยๆเดิมๆนะครับผมสำหรับหมายเลขที่สิบสามนี้แบ่งปันให้ในราคาหกร้อยบาทเท่านั้นเลยนะครับผมแบ่งปันนะครับให้ในราคาแบ่งปันหกร้อยบาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับ สวยสดงดงามแบบนี้เลยนะครับผม ดูให้ชอบดูให้ถูกใจกันได้เลยนะครับพี่ๆ อันนี้เป็นรายการที่สิบสามแล้วนะครับผมสำหรับพระปิดตาหลวงปู่โต๊ะนะครับผมพิมพ์จัมโบ้หนึ่งนะครับผมเนื้อผงเกสรนะครับ เนื้อผงเกสรรุ่นหนึ่งนะครับผมจะสร้างมาน้อยกว่าเนื้อผงใบลานนะครับผมนี่นะครับ จะมีความหายากมากกว่านะครับผม พี่ๆลองดูลองชมกันก่อนได้นะครับผมองค์นี้ผิวเดิมๆเลยนะครับผมแบ่งปันนะครับให้ในราคาหกร้อยบาทเท่านั้นเลยนะครับผม สำหรับรายการถัดมานะครับผมจะเป็นรายการที่สิบสี่แล้วนะครับในรายการที่สิบสี่นี้จะเป็นเหรียญเลื่อนสมณศักดิ์นะครับผมของหลวงปู่ศิลานะครับผมนี่ครับหลวงปู่มหาศิลาสิริจันโทนั่นเองนะครับ เหรียญเลื่อนสมณศักดิ์นะครับผมนี่ครับ สวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับผมพร้อมกล่องเดิมๆเลยนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตนะครับผมนำองค์พระออกมาให้พี่ๆได้รับชมกันสักครู่นะครับผม สำหรับเหรียญเลื่อนนะครับผมหมายเลขที่สิบสี่นี้นะครับผมขออนุญาตนะครับผมแบ่งปันให้พี่ๆ เอฟ ซี นะครับผมในราคาแปดร้อยบาทเท่านั้นเลยนะครับผมแบ่งปันนะครับให้ในราคาแบ่งปันแปดร้อยบาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นนะครับผมนะครับเหรียญสวยๆคมๆแบบนี้เลยนะครับผมหลวงปู่มหาศิลาสิริจันโทนะครับพี่ๆ ดูให้ชอบดูให้ถูกใจกันได้เลยนะครับผิวเดิมๆแบบนี้เลยนะครับผม ท่านใดสนใจสามารถโทรติดต่อสอบถามเข้ามากันได้เลยนะครับวัดโพสีสะอาดนะครับผมนะครับจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ ต่อโค้ดหมายเลขห้าสองหกนะครับพี่ๆพศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับเรือนสมณศักดิ์นะครับผมศิษย์สร้างถวายนะครับผมนี่นะครับ ต่อโค้ดคมๆแบบนี้เลยนะครับผม แบ่งปันนะครับผมให้ในราคาแปดร้อยบาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับสำหรับหมายเลขที่สิบสี่รายการนี้นะครับผม ขออนุญาตเก็บสักครู่นะครับผม ถ้าได้เช่าบูชาไปแล้วก็จะได้รับพร้อมกับกล่องเดิมๆเลยนะครับผมแบบที่ผมได้มาด้วยเลยนะครับรายการถัดมาจะเป็นรายการที่สิบห้าแล้วนะครับผมสำหรับรายการที่สิบห้านี่ก็จะเป็นเหรียญเลื่อนสมณศักดิ์ของหลวงปู่มหาศิลาเหมือนกันนะครับผมนี่นะครับ รายการนี้นะครับผมเป็นคนละเนื้อกับองค์ก่อนหน้านี้นะครับสำหรับหมายเลขที่สิบห้านี้นะครับผมขออนุญาตนะครับผมแบ่งปันให้ในราคาเท่ากันเลยนะครับผมแบ่งปันให้ในราคาเท่ากันเลยนะครับแปดร้อยบาทเท่านั้นนะครับผมสำหรับเหรียญเลื่อนสมณศักดิ์นะครับผมของหลวงปู่มหาศิลาสิริจันโทนะครับ ผิวเดิมๆแบบนี้เลยนะครับพี่ๆนี่นะครับ ดูให้ชอบดูให้ถูกใจกันได้เลยนะครับผมอันนี้จะเป็นหมายเลขที่สิบห้านะครับ วัดโพสีสะอาดนะครับผมจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ อันนี้จะเป็นต่อโค้ดหมายเลขสองเจ็ดศูนย์นะครับผมเลื่อนสมณศักดิ์นะครับ ศิษย์สร้างถวายนะครับผม ผิวเดิมๆเลยนะครับพี่ๆสำหรับรายการที่สิบห้านี้นะครับ แบ่งปันให้ในราคาแปดร้อยบาทเท่านั้นเลยนะครับผม ดูให้ชอบดูให้ถูกใจกันได้เลยนะครับ สวยสดงดงามมากๆนะครับผมรายการนี้นะครับ สำหรับรายการถัดมานะครับผมจะเป็นรายการที่สิบหกแล้วนะครับผมในรายการที่สิบหกนี้นะครับผมก็จะเป็นเหรียญหลวงพ่อแดงนะครับผมหรือว่าพระครูยานวิลาสนั่นเองนะครับ เป็นรุ่นแรกนะครับผมนี่นะครับเป็นรุ่นแรกพศสองห้าศูนย์สามนะครับผม เหรียญนี้นะครับผมขออนุญาตนะครับผมแบ่งปันให้ในราคาเจ็ดร้อยบาทเท่านั้นนะครับผมสำหรับเหรียญพระครูยานวิลาสนะครับ หรือว่าหลวงพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐนั่นเองนะครับผมนี่นะครับพศสองพันห้าร้อยสามนะครับ เหรียญสวยๆเดิมๆเลยนะครับพี่ๆนี่นะครับผม อายุแปดสิบสองปีนะครับเป็นเหรียญทองแดงนะครับพี่ๆสวยๆเดิมๆเหรียญคมๆเลยนะครับ รายการนี้แบ่งปันให้ในราคาเจ็ดร้อยบาทเท่านั้นเลยนะครับผมแบ่งปันนะครับให้ในราคาแบ่งปันเจ็ดร้อยบาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับผมสำหรับหมายเลขที่สิบหกใน อี พี นี้นะครับ รายการถัดมานะครับผมจะเป็นรายการที่สิบเจ็ดแล้วนะครับผมในรายการที่สิบเจ็ดนี้จะเป็นพระปิดตานะครับผมนี่ครับ พิมพ์จัมโบ้สองนะครับผมอันนี้จะเป็นเนื้อแช่น้ำมนต์นะครับผมเนื้อใบลานแช่น้ำมนต์นะครับรายการนี้ขออนุญาตนะครับผมแบ่งปันให้ในราคาห้าร้อยบาทเท่านั้นนะครับผมสำหรับพระปิดตาพิมพ์จัมโบ้สองเนื้อใบลานแช่น้ำมนต์นะครับ แบ่งปันให้ในราคาห้าร้อยบาทเท่านั้นเลยนะครับผมนี่นะครับ ผิวเดิมๆแบบนี้นะครับพี่ๆ ถ้าเป็นเนื้อที่แช่น้ำน้ำมนต์นะครับผมจะมีความคลาสสิกเก่าๆแบบนี้เลยนะครับ สวยๆเดิมๆเลยนะครับพี่ๆสำหรับท่านใดชอบความความเก่าความเดิมนะครับผมลองพิจารณาองค์นี้ดูก่อนได้นะครับแบ่งปันให้ในราคาห้าร้อยบาทเท่านั้นนะครับผมสำหรับพระปิดตาพิมพ์จัมโบ้สองนะครับผมหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพีนะครับผมเนี่ยนะครับ เนื้อแช่น้ำมนต์นะครับสวยงดงามนะครับพี่ๆแบ่งปันนะครับผมให้ในราคาแบ่งปัน ห้าร้อยบาทเท่านั้นเลยนะครับผมสำหรับหมายเลขที่สิบเจ็ดใน อี พี นี้นะครับรายการถัดมานะครับผมจะเป็นรายการที่สิบแปดแล้วนะครับผมสำหรับหมายเลขที่สิบแปดนี้นะครับผมก็จะเป็น เหรียญเจริญพรล่างหลวงปู่ทิมนะครับผม วัดละหารไร่จังหวัดระยองนั่นเองนะครับรายการนี้ผมขออนุญาตนะครับผมแบ่งปันให้ พี พี เอฟ ซี นะครับผมในราคาหกร้อยบาทเท่านั้นนะครับผมสำหรับเหรียญเจริญพรล่างหลวงปู่ทิมอิสริโกนะครับ นี่นะครับต่อโค้ดชัดๆแบบนี้เลยนะครับพี่ๆรายการที่สิบแปดแล้วนะครับผมพศสองห้าหนึ่งเจ็ดนะครับผมอายุเก้าสิบห้าปีนะครับเหรียญเจริญพรล่างนะครับผม สวยสดงดงามครับ ที่ระลึกนะครับผมสร้างศาลาการเปรียญนะครับผมนี่นะครับ วัดละหารไร่จังหวัดระยองนะครับ ราคาแบ่งปันเลยนะครับผมนี่นะครับ หกร้อยบาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับพร้อมเลี่ยมพร้อมขึ้นคอห้อยบูชาเลยนะครับผมรายการถัดมานะครับผมจะเป็นรายการที่สิบเก้าแล้วนะครับผมสำหรับรายการที่สิบเก้านี้นะครับผมจะเป็นเหรียญเสมาแปดรอบนะครับของหลวงปู่ทิมอิสริโกนะครับผมเหรียญเสมาแปดรอบนะครับผมสำหรับรายการนี้ขออนุญาตนะครับผมแบ่งปันให้ในราคาเท่ากับองค์ก่อนหน้านี้เลยนะครับหกร้อยบาทเท่านั้นเลยนะครับผมแบ่งปันนะครับให้ในราคาแบ่งปันหกร้อยบาทจะส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับผมเลยนะครับ ต่อโค้ดคมๆแบบนี้นะครับพี่ๆสำหรับเหรียญเสมาแปดรอบนะครับ ดูให้ชอบดูให้ถูกใจกันได้เลยนะครับผม สวยสดงดงามครับผมสำหรับรายการที่สิบเก้านี้นะครับ ที่ระลึกนะครับผมฉลองอายุครบแปดรอบนะครับพระครูภาวนาภิรัตน์นะครับผมหรือว่าหลวงปู่ทิมนะครับผมวัดละหารไร่นะครับจังหวัดระยองปีพศสองพันห้าร้อยสิบแปดนะครับ เหรียญสวยๆเดิมๆแบบนี้นะครับผมแบ่งปันให้ในราคาหกร้อยบาทเท่านั้นเลยนะครับ รายการถัดมานะครับผมจะเป็นรายการที่ยี่สิบแล้วนะครับผมสำหรับรายการที่ยี่สิบนี้นะครับผมจะเป็นเหรียญเสมาหลวงพ่อทวดนะครับ เป็นรุ่นเลื่อนปีศูนย์แปดนะครับผมพิมพ์ปากขีดนะครับรายการนี้นะครับผมขออนุญาตนะครับผมแบ่งปันให้ พี พี เอฟ ซี นะครับผมในราคาห้าร้อยบาทเท่านั้นนะครับผมแบ่งปันให้ในราคาห้าร้อยบาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับ สำหรับเหรียญเสมาหลวงพ่อทวดนะครับผมปีศูนย์แปดนะครับผมนี่นะครับ นี่นะครับผมด้านหลังจะเป็นพระครูวิสัยโสพลนะครับผมหรือว่าอาจารย์ทิมนะครับผมวัดช้างให้จังหวัดปัตตานีนะครับ ในงานเลื่อนสมณศักดิ์ปีศูนย์แปดนะครับผมแบ่งปันให้ในราคาห้าร้อยบาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับ พี่ๆท่านใดสนใจก็สามารถสอบถามเข้ามากันได้เลยนะครับผมมีรูปภาพเพิ่มเติมให้รับชมทุกรายการนะครับ สำหรับรายการถัดมานะครับผมจะเป็นรายการที่ยี่สิบเอ็ดแล้วนะครับผมในรายการที่ยี่สิบเอ็ดนี้นะครับจะเป็นพระผงดวงเศรษฐีนะครับผมหลวงปู่ศิลานะครับผมหลวงปู่มหาศิลาเป็นรุ่นแรกนะครับผมนี่ครับ องค์นี้เจ้าของแกนำไปเลี่ยมกรอบแล้วก็เก็บไว้นะครับผมผมได้รับมาพร้อมกล่องเดิมๆแบบนี้เลยนะครับผมสำหรับท่านใดที่เช่าไปแล้วนะครับผมก็จะให้พร้อมกันเลยนะครับผมสอง สองรายการนี้นะครับผมก็จะมีกล่องเดิมแล้วก็จะมีองค์พระนะครับผมของพระผงดวงเศรษฐีรุ่นแรกนะครับ สำหรับรายการนี้นะครับผมขออนุญาตนะครับผมแบ่งปันให้ในราคาเจ็ดร้อยบาทเท่านั้นนะครับผมแบ่งปันนะครับให้ในราคาแบ่งปันเจ็ดร้อยบาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับพระผงดวงเศรษฐีหลวงปู่มหาศิลาสิริจันโทนะครับ ผิวเดิมๆแบบนี้เลยนะครับพี่ๆอันนี้เป็นรายการที่ยี่สิบเอ็ดแล้วนะครับผมรุ่นดวงเศรษฐีรุ่นหนึ่งนะครับ วัดโพสีสะอาดนะครับผมอำเภอเมืองจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ สวยสดงดงามแบบนี้เลยนะครับพี่ๆสำหรับรายการที่ยี่สิบเอ็ดนะครับ รายการถัดมานะครับผมจะเป็นรายการที่ยี่สิบสองแล้วนะครับผมสำหรับรายการที่ยี่สิบสองนี้นะครับผมจะเป็นเหรียญหลวงปู่โต๊ะนะครับ อยู่ในเลี่ยมพลาสติกแบบนี้นะครับผมหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพีนะครับผมหรือว่าพระครูวิริยกิตินั่นเองครับ นี่นะครับผมอันนี้จะเป็นเหรียญปีพศสองพันห้าร้อยสิบเจ็ดนะครับผมนะครับอ๋อพศสองพันห้าร้อยสิบเอ็ดนะครับ สำหรับรายการที่ยี่สิบสองนี้แบ่งปันให้ในราคาห้าร้อยบาทเท่านั้นนะครับผมสำหรับเหรียญหลวงปู่โต๊ะนะครับผมพระครูวิริยกิตินะครับผมหรือว่าหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพีนั่นเองนะครับอายุแปดสิบสองปีนะครับผมปีพศสองพันห้าร้อยสิบเอ็ดนะครับเป็นเหรียญที่ระลึกนะครับพี่ๆเนี่ยนะครับ ด้านหลังก็จะเป็นหลังยันตรีนสิงเหนั่นเองนะครับผม ปีพศสองพันห้าร้อยสิบเอ็ดนะครับ แบ่งปันนะครับผมให้ในราคาแบ่งปันเลยนะครับพี่ๆห้าร้อยบาทเท่านั้นเลยนะครับ สำหรับรายการถัดมานะครับผมจะเป็นรายการที่ยี่สิบสามแล้วนะครับผมในรายการที่ยี่สิบสามนี้นะครับผมจะเป็นพระสมเด็จพิมพ์เส้นด้ายนะครับผมนี่ครับ พระสมเด็จพิมพ์เส้นด้ายหมายเลขที่ยี่สิบสามนี้นะครับผมขออนุญาตนะครับผมแบ่งปันให้ในราคาห้าร้อยบาทเท่านั้นเลยนะครับผมแบ่งปันนะครับให้ในราคาแบ่งปันห้าร้อยบาทจะส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับ สวยๆเดิมๆแบบนี้นะครับผมสำหรับพระสมเด็จพิมพ์เส้นด้ายนะครับผม วัดระฆังพิมพ์เส้นด้ายนะครับพี่ๆผิวเดิมๆเลยนะครับอยู่ในเลี่ยมเก็บผิวไว้เลยนะครับผมสำหรับหมายเลขที่ยี่สิบสามนี้นะครับ แบ่งปันนะครับผมให้ในราคาแบ่งปันห้าร้อยบาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับพี่ๆสวยสดงดงามครับผมหมายเลขนี้นะครับ รายการถัดมาจะเป็นรายการรองสุดท้ายของใน อี พี นี้แล้วนะครับผมจะเป็นเหรียญหลวงปู่เอี่ยมนะครับผมนี่นะครับหลวงปู่เอี่ยมวัดหนังนะครับ พร้อมเลี่ยมนะครับพี่ๆรายการนี้แบ่งปันให้ในราคาห้าร้อยบาทเท่านั้นเลยนะครับผมแบ่งปันให้ในราคาแบ่งปันห้าร้อยบาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับ ดูให้ชอบดูให้ถูกใจกันได้เลยนะครับผมนี่นะครับ เหรียญหลวงปู่เอี่ยมวัดหนังนะครับผม สวยสดงดงามครับผมผิวเดิมๆเลยนะครับพี่ๆอันนี้จะเป็นด้านหลังนะครับผมหลังยันสี่นะครับ ราคาแบ่งปันเลยนะครับผมองค์นี้นะครับ ห้าร้อยบาทเท่านั้นนะครับผมหมายเลขที่ยี่สิบสี่นะครับผมใน อี พี นี้นะครับ รายการถัดมาจะเป็นรายการที่ยี่สิบห้าแล้วนะครับผมในรายการที่ยี่สิบห้านี้นะครับผมก็จะเป็น รายการสุดท้ายของใน อี พี นี้แล้วนะครับ อันนี้จะเป็นพระปิดตาพิมพ์ปลดหนี้นะครับผมของหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพีนะครับ นี่นะครับผมพร้อมกล่องเดิมๆแบบนี้เลยนะครับสำหรับหมายเลขที่ยี่สิบห้ารายการนี้นะครับผมขออนุญาตนะครับผมแบ่งปันให้ พี่ พี เอฟ ซี นะครับผมในราคาแบ่งปันเลยนะครับผมองค์นี้นะครับแบ่งปันให้ในราคาห้าร้อยบาทเท่านั้นเลยนะครับพี่ๆสำหรับพระปิดตาพิมพ์ปลดหนี้นะครับผมของหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพีนะครับผมอันนี้จะเป็นหลังยันนะนะครับ สวยสดงดงามแบบนี้เลยนะครับผมลองพิจารณาลองดูลองชมกันก่อนได้นะครับ แบ่งปันนะครับผมให้ในราคาแบ่งปัน ห้าร้อยบาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นนะครับผมสำหรับหมายเลขสุดท้ายใน อี พี นี้นะครับ สนใจอย่างไรสอบถามเข้ามากันได้เลยนะครับพี่ๆไม่ต้องเกรงใจนะครับ นี่นะครับผมแบ่งปันให้ในราคาห้าร้อยบาทเท่านั้นนะครับสำหรับพี่ๆท่านใดนะครับผมที่รับชมมาจนถึงท้ายคลิปวิดีโอนี้แล้วนะครับผมก่อนอื่นเลยนะครับถ้ายังไม่ได้กดไลค์นะครับผมอย่าลืมกดไลค์นะครับผมกดติดตามนะครับและที่สำคัญนะครับผมอย่าลืมกดปุ่มกระดิ่งไว้กันด้วยนะครับผมเพื่อที่จะไม่ได้พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆนะครับผมจากทางช่องนะครับแล้วก็สำหรับท่านใดนะครับผมที่ดูแล้วชอบใจถูกใจอยากที่จะเช่าบูชาพระเครื่องรายการไหนนะครับสามารถติดต่อสอบถามเข้ามากันได้เลยนะครับผมได้ที่ ไลน์ แอดตรงด้านบนนี้นะครับ แอท หนึ่งเจ็ดสี่ โอ ไอ พี ที คิว นะครับเบอร์โทรศัพท์มือถือของผมนะครับผมสามารถโทรติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้ตลอดเลยนะครับ ศูนย์ เก้า ศูนย์ สาม สอง ห้า หนึ่ง ศูนย์ เก้า หก นะครับผมและสำหรับวันนี้นะครับผมผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ